เคยเห็นทีมไหนที่ดีใจกับการจบอันดับ เจ็ด มากกว่าการได้แชมป์ไหมวะ ถ้าคุณดูผลแข่ง MotoGP สนามสุดท้ายปี สองพันยี่สิบห้า ที่บาเลนเซีย คุณอาจจะเห็นว่ามาโกเบเซกี้เข้าวินไป แต่เชื่อผมดิ คนที่ฉลองกันเสียงดังที่สุดใน pit วันนั้น อาจจะไม่ใช่ทีมแชมป์แต่เป็นทีม Honda ครับ ทีมที่นักบิดของเขาลูก้า มารินีจบแค่อันดับ เจ็ด งงใช่ปะทำไมทีมระดับตำนานอย่าง Honda ต้องมาดีใจกับแค่อันดับ เจ็ด เพราะนี่ไม่ใช่แค่การแข่งรถ แต่มันคือชัยชนะเชิงกลยุทธ์ที่โคตรสำคัญ และมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ Honda กลับมาเป็นราชาอีกครั้ง ต้องยอมรับก่อนว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เป็นปีที่ Honda แม่งพังของจริง รถ RC สองหนึ่งสาม วี ที่เคยเป็นเหมือนอาวุธเทพในมือมาร์คมาเกส กลายเป็นม้าพยศที่ใครขี่ก็แทบล้ม เครื่องยนต์ก็แรงสู้ชาวบ้านไม่ได้ เข้าโค้งก็ยาก ออกโค้งก็ส่าย พูดง่ายๆคือเป็นรถที่ขี่ยากชิบหาย ผลงานในสนามก็อย่างที่เห็นล้มมากกว่าจบ นักบิดหมดความมั่นใจ จากทีมที่เคยลุ้นแชมป์ทุกสนาม กลายเป็นทีมที่แค่ลุ้นให้จบใน top สิบ ก็ถือว่าบุญแล้ว มันคือวิกฤตที่หนักที่สุดในรอบหลายสิบปีของค่ายปีกนกเลยว่าได้ แต่ในโลกของ MotoGP เนี่ยมันมีทางลัด หรือที่เขาเรียกเท่ๆว่า concessions มันคือสิทธิพิเศษที่ผู้จัดเขาทำขึ้นมาเพื่อช่วยทีมที่ผลงานกำลังห่วย ให้กลับมาสู้กับชาวบ้านได้เร็วขึ้น concession หรือไอ้บัตรโกงเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง อัปเกรดเครื่องยนต์ได้ตลอดปี ปกติทีมอื่นต้อง freeze เครื่องยนต์ ห้ามอัปเกรดระหว่างปี แต่ถ้ามี concessions Honda อยากจะยัดเครื่องสเปคใหม่ตอนไหนก็ได้ test รถได้ไม่อั้น ทีมอื่นโดนจำกัดวันทดสอบ แต่ Honda สามารถเอารถไป test ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ส่งนักบิด wild card สามารถส่งนักบิดทดสอบอย่าง Alex Espargaro ลงมาแข่งจริงเพื่อเก็บข้อมูลในสนามแข่งได้เลย เห็นปะมันคือบัตรโกงชัดๆ เป็นเครื่องมือที่ Honda โคตรจะต้องการเพื่อกู้ซากรถของตัวเอง แต่ไอการจะได้บัตรโกงนี้มา มันก็มีเงื่อนไขสุดย้อนแย้งอยู่ข้อหนึ่งก็คือ คุณต้องพิสูจน์ให้ผู้จัดเห็นว่าคุณห่วยจริง กฎมันมีอยู่ว่าถ้าในฤดูกาลนั้น นักบิดของคุณดันฟอร์มดี ขึ้นโพเดียมบ่อยไป หรือจบ top สิบ เยอะเกินไป คุณจะถูกมองว่าเก่งเกินกว่าจะได้รับความช่วยเหลือ แล้วก็จะอดได้ concession ไปด้วย ชิบหายแล้วสิ ก่อนสนามสุดท้ายที่บาเลนเซีย Honda แม่งอยู่ในสถานการณ์ที่โคตรจะปริ่มน้ำ ถ้ามารินี่หรือ Joan Mir ดันองค์ลงขี่ดีเกินไปจนจบ top สิบ อีกแค่ครั้งเดียว Honda ก็จะเก่งเกินเกณฑ์ แล้วก็จะชวดบัตรโกงนี้ไปทันที ภารกิจของ Honda ที่บาเลนเซียเลยกลายเป็นว่าต้องทำผลงานให้ดี แต่ห้ามดีเกินไป โคตรย้อนแย้งเลยใช่ไหมล่ะครับ แล้วการแข่งขันก็เริ่มครับ Luca Marini วันนั้นแม่งขี่ดีที่สุดในชีวิตกับ Honda เลย ไล่แซงคู่แข่งขึ้นมาเรื่อยๆ ทีมงานใน pit ตอนนั้นคงรู้สึกแบบ เฮ้ยเอ้ย เอาเลยลูกพี่ แต่เดี๋ยวนะ อย่าดีเกินไปเว้ย จนกระทั่งจบการแข่งขัน มารินี่เข้าเส้นชัยในอันดับที่ เจ็ด คือผลงานที่ดีสุดของเขาในฤดูกาลนี้ และที่สำคัญกว่านั้น มันคืออันดับที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับ Honda การจบที่ เจ็ด ของเขา มันคือการจบท็อป สิบ ครั้งสุดท้ายที่พอดีเป๊ะ ไม่มากเกินจนทำให้ทีมอด concessions แต่มันก็ดีพอที่จะแสดงให้เห็นว่าทีมกำลังพัฒนาไปในทางที่ถูกต้อง มันคือชัยชนะทางกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดของ Honda ในปีนี้ มารินี่ให้สัมภาษณ์หลังแข่งว่า วันนี้เป็นวันที่ดีของผมและทีม อันดับ เจ็ด เป็นผลงานที่ดีที่สุดของผม และมันแสดงให้เห็นว่าเรากำลังมาถูกทาง แต่ลึกๆแล้วเขารู้ดีว่าผลงานของเขามันมีความหมายมากกว่านั้นเยอะ การได้ Concessions มาครองทำให้ Honda เริ่มต้นแผนกู้ชาติทันที พวกเขาวางแผนจะใช้สิทธิ์ทดสอบแบบจัดเต็มในช่วงปิดซีซั่น เร่งพัฒนาเครื่องยนต์สเปคใหม่ที่แรงกว่าเดิม ปรับปรุงแชสซีและระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยมี Alex Espargaro เป็นนักทดสอบคนใหม่เป็นหัวหอก แน่นอนแค่ Concessions มันไม่ได้เสกให้รถกลับมาเป็นแชมป์ในวันเดียว งานของพวกเขายังหนักอีกเยอะ แต่ตอนนี้พวกเขามีเครื่องมือที่จำเป็นอยู่ในมือแล้ว Joan Mir เพื่อนร่วมทีมก็บอกว่า Concessions จะช่วยให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้น ส่วน Alberto Puig บอสใหญ่ของทีมก็ย้ำว่าผลงานของลูก้าคือสัญญาณที่ดี เรามุ่งมั่นที่จะทำให้ Honda กลับมาสู่จุดที่ควรอยู่อีกครั้ง เรื่องราวในวันนั้นมันบอกเราว่า ในโลกของการแข่งขันที่ทุกอย่างวัดกันที่ความเร็ว บางครั้งการชะลอเพื่อวางกลยุทธ์ที่ถูกต้อง ก็สำคัญกว่าการบิดคันเร่งจนสุดไมล์การจบอันดับ เจ็ด ของ Luca Marini ที่บาเลนเซีย ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนตารางผลการแข่ง แต่มันคือการวางอิฐก้อนแรกที่แข็งแรงที่สุด ในการสร้างปราสาทหลังใหม่ของ Honda และมันคือข้อพิสูจน์ว่า บางครั้งก้าวที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่ก้าวที่ขึ้นไปบนโพเดียม แต่เป็นก้าวที่ทำให้เรามีโอกาสได้กลับไปสู้บนโพเดียมอีกครั้ง แล้วคุณล่ะ คิดว่า Honda จะกลับมายิ่งใหญ่ได้ไหมในปี สองพันยี่สิบหก คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ